ส่วนน้ำเงินครับยอดทิพย์ศิษย์เจ๊นาง มวยถูกคู่ถูกเวลาครับ และก็คู่ต่อไปครับโชคนำชัยครับพอซ็อกเกอร์กับเดียวสอเพชรชมพูครับคู่ต่อไปครับ แล้วก็มาที่มงคลศึกพันดักรัตนบุรีกับรับจ็อบสจ วิชิตแปดริ้วนะครับ รับทราบเตรียมความพร้อมครับ แล้วก็จะมาที่ เพชรดำเพชรนพเก้าครับเด่นสุรินทร์ปอโชคไทยนะครับ เตรียมตัวครับ ขอบคุณพี่น้องเพื่อนพ้องพี่น้องชาวมวยทุกทุกท่านครับ นี่ก็ชูมือทัพใหญ่ครับฝากรายการครับหนึ่งพฤษภาคมครับศึกไอแอดมหากุศลครับ สนามมวยชั่วคราวครับ วัดโพศรีสว่างครับตำบลทับใหญ่ บ้านทับใหญ่ครับตำบลทับใหญ่รัตนบุรีนะครับ แอบดูคุณรวยสอสุปตากับหมูเสือดำครับปอผิวหล่อพักดีนะครับ พงศักดิ์เล็กสอเจเลี้ยงกับก้องเพชรสิทธิ์สังนะครับ แล้วก็ตามหารักครับ กับเกมราตินนะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับ เป็นมวยถูกคู่นะครับ ถูกคู่ถูกเวลาครับ ถือว่าเป็นมวยเก่าเก่าเกมทั้งคู่นะครับ แดงนี่หงส์ขาวนะครับส่วนน้ำเงินนี่ยอดทิพย์ อืมแหม เอาละครับ มวยคู่นี้แฟนๆครับ ผู้ชายบางคนนี่ยังอายครับมวยคู่นี้ แดงนี่หงส์ขาว น้ำเงินนี่ยอดทิพย์ สี่หมื่นแปดครับ ถูกคู่ถูกเวลาครับ
ล่องน้ำมันวันนี้ต่อหลายปานใด
เอาละครับตลาดหุ้นก็เริ่มเก่งแล้วครับ ลงทุนแล้วก็มีกำไร อ่า วันนี้ต้อง ยกให้กับครูประมวลปัชชาครับครูเล่งครับครูประสานคู่มวยครับเสียสาครหงส์สิรินะครับ
แดงต่อหลายปานใดแดง ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
จัดทุกปีนี่แฟนๆไม่ผิดหวังนะครับ ยกที่หนึ่งครับ ขยับเดินแล้วครับหงส์ขาว
สามสองลองสี่ร้อย
น้ำเงินนี่ยอดทิพย์ แข้งขวาครับยอดทิพย์ ถูกคู่ถูกเวลาแล้วครับมวยคู่นี้ครับ ชกกันแน่นอนครับชกกันแน่นอน นะ ยกที่สองครับกรรมการ อุดรแฉมคำครับทีมงานเพชรเหล็กดีครับ มาดูยกสองครับ ของมวยหญิงครับน่าติดตามครับ แม่แดงนี่หงส์ขาว น้ำเงินนี่ยอดทิพย์ สี่หมื่นแปดครับ เก่าเก่าอุ้ยแม่ศอกซ้ายหญิงทิพย์ครับ แม่เล่นเอาหงส์ขาวเนี่ยอ่า ถูกถูกเวลาแล้วครับ สี่หมื่นแปดครับ
หาสี่รองสี่ร้อย
อ่าตลาดหุ้นครับ ถูกคู่ถูกเวลาแล้วครับ ถูกโอ้ ซ้ายสูงครับหงส์ขาว ยกที่สองครับ ดูจังหวะในว่าใครแข็งครับแม่ใครเหนียว สาวร้อยเอ็ดกับสาวบุรีรัมย์ครับ ลูกคนเดียวทั้งคู่เลยครับ ยกสองครับยกสอง ทำได้ทำออกได้ออกครับ สี่หมื่นแปดครับ รางวัลพิเศษครับ โอ้ยคนละแข้งครับเอาแม่ ดูจังหวะให้ดีครับ ผู้ชายก็ยังอายครับแหม <laughs> โอ้แข้งหนักอย่างนี้ครับสีแก้วท่านผู้ใหญ่บ้านในหลายหมู่ครับอ่า แดงนี่หงส์ขาวครับน้ำเงินนี่คือหญิงทิพย์อ่า มาดูกันยกที่สามครับ ครึ่งทางนะครับ แดงนี่หงส์ขาวน้ำเงินนี่ยอดทิพย์ สี่หมื่นแปดครับ สี่หมื่นแปด แดงเนี่ยร้อยเอ็ดครับ น้ำเงินนี่จากบุรีรัมย์ครับอุ้ย ถือว่ามวยคู่นี้เก่าเก่าเกมทั้งคู่แล้วครับ พร้อมที่จะออกรบแล้วครับเอา เอาละครับสนุกแล้วครับแฟนครับ ตลาดหุ้นครับ ตลาดหุ้นไปทางไหน คุณพี่บุญมีศรีอุทุมพรไปทางไหนครับ <laughs> เสียต้นสนามบินน้ำไปทางไหนครับใสติงลิงไปทางไหน อ่า โอ้ล็อกสองไปทางไหนอ่า ให้โชคดีครับ ยกสาม โอ้ย ถูกคู่ถูกเวลาแล้วครับแฟนๆ แดงนี่หงส์ขาวครับ น้ำเงินนี่หญิงทิพย์ครับยอดทิพย์
ว่ารับแข่งดีเมื่อยกันแล้ว
โอ้ ดูว่าซ้ายครับทางด้านของหงส์ขาว
ปัดป๊อปแพ้ของเงินเลยเนี่ย
แข้งซ้ายครับหงส์ขาว ดูจังหวะนี้ครับโอ้ลูกเหวี่ยงครับ แม่ วัดกำลังครับแม่ เธอมาจากร้อยเอ็ดเธอแรงดีไหม โอ้ ถีบขวายันหลัดครับหญิงทิพย์อ่ะหมด อ่ะมาดูยกที่สี่ครับอัดฉีดไปแล้วครับคนละสามพันครับเอา ดูว่ายาจะออกฤทธิ์ไหมอ้าวโอ้ แม่เอาได้ไม่ได้ก็ต้องล่อหลังแล้วหญิงทิพย์เนี่ย ยกที่สี่ ยกที่สี่ครับ แดงนี่หงส์ขาว น้ำเงินนี่ ยอดทิพย์ครับ
ยัดใส่
สี่หมื่นแปดครับ
เงินหมดแล้วเงินหมดแล้วแดงหมดแล้ว
สี่หมื่นแปดครับ
ไปต่อ
อัดฉีดคนละสามพันครับ เอาละครับเอาละ ยกที่สี่ยกที่สี่ หัวยันหลักครับหญิงทิพย์ โอ้โห เอา เอาละ ถึงที่มุมนี้ดิเอาละ ยกสี่เอาโอ้ลูกนี้ครับ เอาละครับ ดูว่ายาข้างไหนจะออกฤทธิ์ครับ ยกสี่ครับเดินต่อครับผมขาวโอ้แข้งขวาครับเอาซ้ายคืนครับเอา เอา เอา ฉีดฮุกความมันแล้วครับแฟนๆ มา โอ้แข้งขวาครับยิงพิคืนเหมือนกันครับ หงส์ขาว เอาขยับแล้ว จิ้มเข่าซ้ายครับหงส์ขาว โอ้ ยกสี่ยกสี่ เอาละ แม็กเรียบไปทางไหนเบี้ยเรียบ เอาหมัดซ้ายครับหงขาว เอา จิ้มขวาครับโอ้ย หมดยกที่ ยกสุดท้าย แดงครับหงขาวส.สายันต์ครับ น้ำเงินยอดทิพย์ศิษย์เจ๊นางครับยกสุดท้ายครับ
ถีบจางเดียวนี่ว่ะ ถีบลูกเดียว
สดๆบนเวทีเลยครับสดๆบนเวทีเลย เรื่องนี้จะไม่บรรยายครับเอาสดๆเลยครับ
เทปเองเทปเองเทปเอง ถีบไปถีบไป ถีบ คือแข้งน้ำมันหลาย คือแข้งน้ำมันสองสามบอก
สุดท้ายครับ สุดท้าย ยกสุดท้าย มุมแดงครับหงขาว
สนุกสนานมากครับ
โอ้โห